สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ค่ะครูแอนจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวของแบบรูปกันนะคะ เอ๊ะมีใครรู้ไหมนะว่าแบบรูปนั้นคืออะไรเอ่ย แบบรูปหรือแพทเทิร์นนะคะ ก็คือชุดของตัวเลขหรือรูปภาพค่ะ หรือแม้กระทั่งสิ่งของนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์นั้นนะคะจะเป็นสัมพันธ์ในลักษณะของจำนวน รูปร่าง สี ขนาด หรือตามเกณฑ์ที่เรากำหนดเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูตัวอย่างกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เด็กๆ คุณครูจะกำหนดให้ ไข่ดาวหนึ่งฟองค่ะ แล้วก็ สักครู่นะคะ โดนัทหนึ่งชิ้นค่ะ นี่กำหนดแบบรูปมานะคะ นี่คือหนึ่งชุดนะคะ ไข่ดาวหนึ่งฟอง โดนัทหนึ่งชิ้นค่ะ ต่อไปเริ่มต้น เราจะต่อด้วย ไข่ดาวหนึ่งฟองเช่นเดิมค่ะ ไข่ดาวต่อไปแล้วเป็นอะไรคะ โดนัทใช่ไหมคะ จะเป็นอะไรอีกคะ เป็นอะไรอีกคะ ได้แล้วหนึ่งชุดนะคะ ก็จะต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เด็กๆเข้าใจนะคะ ก็จะเป็น ไข่ ดาวนะคะ ก็ต่อด้วยไข่ดาวใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อด้วยโดนัท เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะเด็กๆ คุณครูมีอะไรเอ่ย นี่คือฮอทดอกนะคะ ฮอทดอกหนึ่งชิ้น แล้วก็ ไข่ดาวหนึ่งฟองค่ะ ต่อไปเป็นฮอทดอกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เป็น ไข่ ดาวหนึ่ง ฟองค่ะ ต่อจากนั้นเป็นอะไรนะคะ เป็นฮอทดอก แล้วก็เป็นไข่ดาวไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยละค่ะเด็กๆ แบบนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งคุณครูกำหนด ใช้ฮอทดอกนะคะ สอง โดนัท หนึ่ง นะคะ ฮอทดอก หนึ่ง ฮอทดอก สองนะคะ ต่อจากนั้นเป็นอะไรนะคะ เป็นอะไรนะคะลูก เป็นโดนัทหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือหนึ่งชุดนะคะ ไส้กรอกสอง โดนัทหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งชุดนะคะ ตรงนี้คือหนึ่งชุดนะคะ และต่อไปด้วย ไส้กรอกสอง โดนัทหนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะต่อกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เอาล่ะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆน่าจะทำได้แน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดเลขคณิตกันจ้า หยิบหนังสือมาได้หรือยังคะเด็กๆ หนังสือเลขคณิตนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าหกสิบเลยค่ะ ถ้าเจอแล้วชี้คำสั่งไปพร้อมๆกันนะคะ สังเกตรูปเรขาคณิตที่กำหนดให้ แล้ววาดรูปเรขาคณิตที่หายไป ลงในช่องว่างและระบายสีให้เหมือนกันนะคะ ระบายสีให้เหมือนกันนะคะหมายความว่า กำหนดมาคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียว วงกลมสีแดงรูปอะไรคะ สี รูปอะไรคะ สี เก่งมากค่ะแล้วก็สุดท้ายคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีชมพูนะคะนี่คือรูปเรขาคณิตที่กำหนดให้นะคะหรือเรียกว่าแบบรูปซึ่งเป็นหนึ่งชุดนั่นเองนะคะชุดต่อไปค่ะชุดที่หนึ่ง เราก็จะเริ่มจาก ภาพแรกเลยนะคะคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวนะคะเอ๊ะต่อไปคืออะไรนะ ต่อจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวเป็นอะไรนะคะลูก เป็น วงกลมนะคะลูกก็วาดวงกลมนะคะนี่เลยค่ะวงกลมเราก็พยายามวาดให้มัน คล้ายๆกับ ตัวอย่างนะคะวงกลมสีอะไรนะคะลูก สีแดงเริ่มระบายสีสีแดงได้เลยนะคะ นี่คือ เราทำตามแบบรูปและระบายสีให้เหมือนกันเลยนะคะ วงกลมสีแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อจากวงกลมสีแดงเป็น สามเหลี่ยมสีส้มแล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีน้ำเงินนะคะหรือบางท่านก็จะมองเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนี้นะคะแล้วก็สีแดง แล้วก็สีแดงนะคะสี่เหลี่ยมพื้นผ้าอ่ะแล้วค่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งข้อนะคะต่อไปข้อที่สองเรามาดูเริ่มใหม่เลยค่ะเริ่มต้นคือสี่เหลี่ยมสีเขียววงกลมสีแดง สามเหลี่ยมสีส้ม สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีฟ้าเอ๊ะภาพนี้จะเป็นอะไรนะคะเป็นอะไรนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะนี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราสามารถลากแบบนี้ได้เลย สีอะไรนะคะลูก สีชมพูค่ะแล้วก็ระบายสีชมพู แบบนี้ไปเลยนะคะเด็กๆคิดว่าง่ายไหมเอ่ยทำได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะลูกทำได้แบบเก่งๆเลยเนาะเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆสำหรับข้ออื่นนะคุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะสังเกตเป็นแล้วนะคะเหลืออีกสามข้อนะคะ หนึ่ง สอง สามเหลืออีกสี่ข้อนะคะให้เด็กๆไปทำเองนะคะ อ่าต่อไปยังไม่หมดนะคะหลังจากที่ลูกทำหน้าหกสิบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมีเพิ่มมาอีกค่ะเพราะว่าเด็กๆเก่งแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเปิดมาหน้าหกสิบเอ็ดค่ะคนเก่งหน้าหกสิบเอ็ดนี้นะคะ ชี้ไปที่คำสั่งค่ะบอกว่าสังเกตแบบรูปเลขาคณิตนะคะ แล้วระบายสีให้สัมพันธ์กันค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นแบบรูปที่สัมพันธ์ในเรื่องของสีนะคะ เราจะมาดูก่อนค่ะว่า กำหนดอะไรมาให้นะคะ เกณฑ์ที่กำหนดก็คือ วงกลมสีเขียว สามเหลี่ยมสีชมพูนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี ฟ้านะคะ นี่คือ กำหนดแบบรูปมาให้หนึ่งชุดนะคะ ตรงนี้คือหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปเริ่มต้นจากวงกลมเป็นสีอะไรนะ สีเขียวค่ะ วงกลมสีเขียวนะคะ ลูกก็หยิบสีเขียวมาระบายได้เลยค่ะ ต่อจากวงกลมสีเขียวเป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะคะ ง่ายมากๆอีกแล้วค่ะ สามเหลี่ยมสีชมพู นะคะ ต่อจากสามเหลี่ยมสีชมพูแล้วเป็นสี่เหลี่ยมสี ฟ้านะคะ ลูกก็ระบายเติมไปเลยนะคะ นี่ง่ายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มมาใหม่แล้วค่ะ อันนี้คือจบหนึ่งชุดแล้วนะคะ สีเขียวสีชมพูแล้วก็สีฟ้าจบหนึ่งชุดแล้วค่ะ เริ่มต้นใหม่คือสีเขียวมาใหม่อีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วลูกก็ระบายไปจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ และเด็กๆก็เก่งแล้วด้วยใช่ไหมคะ ระบายต่อเองได้ใช่ไหมคะ ได้ไหมคะ ระบายต่อเองได้ไหมคะแหมเก่งมากๆเลยค่ะ ให้เด็กๆระบายต่อเองจนจบนะคะ สิ้นสุดมาที่ สี่เหลี่ยมสีฟ้านี่เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะ คุณครูจะลาเด็กๆไปก่อนแล้วค่ะ ให้เด็กๆไปทำงานนะคะ บ๊ายบายค่ะ